สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พ่อใหญ่ส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ผมได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง บล็อกพิมพ์ของ หลวงสิทธิการ อยู่ใน ยุคต้นนะครับ ยุคต้นนี้ก็ปี พุทธศักราช 2403 นะครับเพื่อนๆดูองค์นี้นะครับ บล็อกพิมพ์นี้เป็นบล็อกพิมพ์ของ หลวงสิทธิการนะครับ ดูลักษณะพุทธศิลป์ก็ สวยงามนะครับ ทุกอย่างสมมาตรและลงตัว แก่ปูนเปลือกหอยนะครับเพื่อนๆ ปูนเปลือกหอยสุกนะครับ ลักษณะ ของพระ นะครับ ก็จะแตกต่างกับบล็อกพิมพ์ของ หลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับ บล็อกพิมพ์ของหลวงสิทธิการ เป็นบล็อกพิมพ์ที่ดู เคร่งขรึม สวยงาม ตามแบบพุทธศิลป์ของศิลปะสุโขทัย นะครับเพื่อนๆดูซุ้มระฆัง อวบนะครับอวบใหญ่ได้สมมาตรกับองค์พระนะครับเพื่อนๆเรานึกถึง องค์พระ ที่ เป็นพระประธานในพระอุโบสถนะครับเพื่อนๆดูลักษณะ เกศนะครับเรียวงาม จดที่ ซุ้มระฆังนะครับ ซุ้มระฆัง รอยปิแยกแตกนะครับเพื่อนๆองค์นี้เนื่องจากว่าทำแล้ว มีอยู่คราวหนึ่งนะครับ สยามในสมัยนั้นเกิดโรคหา ก็เอาพระที่เจ้าประคุณท่าน แจก มาแช่น้ำ แล้วก็สวดคาถาชินบัญชร นั่งสมาธิภาวนา แล้วก็นำน้ำนั้นมาดื่มมากินนะครับก็หายจากโรคหา ก็มีมาในตำนานนะครับเพื่อนๆลักษณะพระ บางองค์จึงจะเหมือน รอยน้ำกัดน้ำเซาะนะครับดูเหมือน ลักษณะ น้ำที่เกาะกินเนื้อข้างในขององค์พระ จึงทำให้เกิดลักษณะคราบน้ำ สี เขียว แห้งนะครับเพื่อนๆผุดขึ้นมา ตาม หน้าขององค์พระ นะครับ ลักษณะองค์ที่ผมถืออยู่นี้นะครับ องค์นี้จึงดู ไม่เหมือน พระที่เราเห็นทั่วไปนะครับ ผิวของพระ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนผิวดวงจันทร์นะครับ เนื่องจากว่าบางช่วงบางโอกาสนะครับ เจ้าของพระได้นำไป แช่น้ำทำเป็นน้ำพุทธมนต์นะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ เรา จึงเห็นว่า สมเด็จวัดระฆัง ในช่วงของการสร้างก็จะมีประวัติความเป็นมาที่แตกต่างกันนะครับ เพื่อนๆต้องศึกษา เบื้องต้นท่ามกลางและก็ที่สุดในแต่ละบล็อกพิมพ์ในแต่ละเนื้อหานะครับ บล็อกพิมพ์ของหลวงสิทธิการที่ผมถืออยู่นี้นะครับ แก่ปูนเปลือกหอยสุกดังนั้นปูนเปลือกหอยสุกเราจะดูแกร่ง เหมือนหอยมุกเลยนะครับเพื่อนๆที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ แกร่งเป็นหินไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ข้างใน ซอกแขนนี้เป็นคราบอนาคอนไนท์นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าคราบแคนไซต์ก็จะเห็นขาวๆตรงนี้นะครับ ผุดขึ้นมารอบด้าน แต่ถ้าข้างใน ของเนื้อพระ เป็นคราบอนาคอนไนท์ที่ผุดขึ้นมานะครับ ส่วนลักษณะที่เราเห็นเป็นคราบ น้ำตาลไม่ อมเทานี้นะครับเนื่องจากว่าผิวพระ ถูกอากาศบวกกับคราบน้ำมันตังอิ้วที่เราเห็นนะครับ ลักษณะทั่วองค์พระสีจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆสมเด็จวัดระฆังเราดูวรรณะท่านนะครับ ทุกส่วนทุกมุมขององค์พระสีเขาจะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าสมเด็จวัดระฆังที่เราจับที่เราส่องถ้าสีเหมือนกันแบบเดียวกันก็ให้พึงระวังนะครับเพื่อนๆอันนี้คือทรงลักษณะของ บล็อกพิมพ์หลวงสิทธิการนะครับ เราสังเกตได้ง่ายนะครับเพื่อนๆตรงเข่าตรงนี้นะครับ จะยุบ ลงไปเล็กน้อยทั้งสองด้านนะครับตรงนี้จะคอดลงเล็กนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะ ทิ้งปลายมาที่หัวเข่านะครับ เพื่อนๆถ้าเรามีสมเด็จวัดระฆังบล็อกพิมพ์หลวงสิทธิการสังเกตได้นะครับ ตรงเข่าตรงนี้จะ คอดลงเล็กนิดหนึ่งนะครับ ชาจีวรเข่าด้านบนนี่จะสามารถดูสวยนะครับเพื่อนๆมนสวยนะครับ แล้วก็จะดูมีเส้นนิสีธนะหรือเส้นผ้าทิพย์นะครับ ด้านใต้ ขาท่านลงมานะครับเพื่อนๆเรียงลานนะครับ และเราจะเห็นว่าฐานสิงห์ ฐานที่สองนี้เหมือนเรือนะครับเพื่อนๆเหมือนเรือสำเภานะครับตวัดขึ้นนะครับ เราก็จะลักษณะเป็นโคมฝานนะครับเพื่อนๆองค์นี้ดูเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆเนี่ย เราสังเกตเหมือนหอยนะครับเหมือนเปลือกหอยที่อยู่ริมชายหาดนะครับ โดนน้ำทะเลกัดเซาะแกะกิน ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อก็จะมีรอยยุบรอยแยกรอยแตกนะครับ เหมือนเปลือกหอยที่อยู่ตามริมชายหาดนะครับเพื่อนๆลักษณะสีแบบเดียวกัน แล้วเหมือนโขกหินนะครับเพื่อนๆโขกหินอยู่ตามชายหาดนะครับ เราจะเห็นคราบหินลักษณะเหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ถูกน้ำเค็มถูกอากาศ หินริม ชายหาดสีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยเพราะมวลสารหลักคือปูนเปลือกหอยสุก ปูนเปลือกหอยสุกก็จะแน่นนะครับ เกาะกับน้ำมันตังอิ้วมวลสารเจอเหื่อเจอใครเจอผิวเราเข้าไปก็จะเกิดลักษณะสึกกร่อน เป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่คราบน้ำมันตังอิ้ว คลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆองค์นี้ นี่คือด้านหน้านะครับ อย่างนี้ไม่ใช่ของเลียนแบบแน่นอนนะครับเพื่อนๆเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างนี้เป็นขอบข้างสำเร็จนะครับ ไม่เป็นการตัดจากหลังไปหน้าหรือหน้ามาหลังนะครับแต่ แกะออกจากบล็อกพิมพ์แล้วก็ปาดวางเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มาดูด้าน หลังกันนะครับ เพื่อนๆดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่เหมือนผิวดวงจันทร์เลยนะครับเพื่อนๆเราจะเห็นเป็นคราบน้ำมันตังอิ้วขึ้นประปรายนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทานะครับ เหมือนเปลือกหอยที่อยู่ตามริมทะเลริมชายหาดเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ยุบย่นแยกแตก เนื่องจากว่า ปูนเปลือกหอย เมื่อเจอน้ำมันตังอิ้ว แล้วก็เจออากาศความหนาแน่นขององค์พระ ไม่เท่ากัน ทำให้เกิดรอยย่น ของแต่ละส่วนองค์พระนี้ ไปอย่างเป็นธรรมชาติเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับ รอยย่น รอยหด ขององค์พระ แตก เล้าลาน ปริออก ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆด้านนี้ก็จะสี อีกอย่างหนึ่งนะครับคราบน้ำมันตังอิ้ว ที่ผมชี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนเป็นรากผักชีที่เป็นรอยแยกออกมานะครับเพื่อนๆเนี่ย ลักษณะอย่างนั้นนะครับ เหมือนเนื้อข้างใน แห้ง แต่ข้างนอกนี้ อากาศชื้น ความแห้งมาเจออากาศชื้นก็จะทำให้การตกตะกอน ของทั่วองค์พระนี้เกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆลักษณะด้านหลังนี้จึงจะไม่เหมือนด้านหน้านะครับ เพราะว่าสมเด็จวัดระฆังแต่ละส่วนเขาก็ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆปีแยกแตกออก ไม่เหมือนกันนะครับอยู่แล้ว ดูด้านข้างด้านนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นเป็นลักษณะ เหมือนคราบแป้งโรยพิมพ์แต่ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆเนี่ย ขาวๆเป็นจุดนี้คือคราบแคนไซนะครับเพื่อนๆ ที่เราเห็นนี่คือลักษณะเป็น เม็ดพระธาตุนะครับที่งอกขึ้นมา ที่ผมชี้นี่นะครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นเม็ดพระธาตุนะครับ เม็ดพระธาตุที่งอกขึ้นมา ได้จังหวะนะครับ แล้วก็จะเห็น คราบขาวๆนี่คือคราบแคนไซต์นะครับ แล้วก็จะมีคราบอนาคอนไนท์ผุดขึ้นมาตามขอบพระที่ผมชี้นี่นะครับ ประปรายตามหลุมตามบ่อนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็จะมาดูด้านหน้าอีกครั้งนะครับ เพื่อนๆเป็นยังไงครับ เห็นแล้วองค์นี้เป็นบล็อกพิมพ์ของหลวงสิทธิการนะครับเพื่อนๆหลวงสิทธิการนี้เราจะเห็นไม่บ่อยนะครับเราจะเห็นบ่อยเยอะสุดก็คือ หลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับ หลวงสิทธิการนี้เป็น สายอนุรักษ์จริงๆถึงจะเจอนะครับเพื่อนๆเพราะเราไม่ได้หวังที่จะเอาไปจำหน่ายเอาไปเช่าหรือเอาไปปล่อย เราหวังเพื่อที่จะศึกษา หวังพุทธคุณให้ท่านคุ้มครอง เราเลื่อมใสศรัทธา ในเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ถึงเราจะอยู่สายไหนเพื่อนๆบางคนก็จะอยู่ในสายพุทธพาณิชย์ก็ไม่ว่ากันนะครับเพื่อนๆอย่างน้อยเราก็เป็นศิษย์ของเจ้าพระคุณสมเด็จ อย่างน้อยเราก็เป็นผู้สืบทอดเจตนารมณ์ ในการสืบพระพุทธศาสนาเหมือนกัน เพียงแค่ว่าเจตนารมณ์เราแตกต่างกัน ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยเพื่อนๆสายพุทธพาณิชย์ ก็ยังชีวิตให้งอกงามให้อยู่รอด ตามอัตภาพได้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ สายอนุรักษ์เราก็ศึกษาสะสมเจ็บหวังให้ท่านคุ้มครองปกป้องรักษาเรา เราก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะอยู่สายพุทธพาณิชย์ หรือว่าสายอนุรักษ์เราก็เป็นพุทธบริษัท จรรโลงไว้ซึ่งพระศาสนาเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆที่มีพระสมเด็จ เพื่อนๆที่สะสมเพื่อนๆที่ศึกษา เป็นผู้มีบุญเป็นผู้มีบารมี ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีชัยปลอดภัยจากโควิด นะครับเพื่อนๆรับชมแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใหญ่ส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ